อุ้ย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  นั่งไงนั่งไงนั่งไง นั่งไงเอาแล้ว กดอีกแล้ว กดสวัสดีครับ สวัสดีนานานันทปาทุกท่านนะครับเราพบกับผมอีกแล้วนะครับกับเบียร์ปลาเล็ก ครั้นี้ หลังจากที่เราแบบห่างหายปลาทะเลมันนานมากนะ ที่ไม่ได้ทำคลิปมาตกเลย วันนี้ก็จะมาทำคลิปตกปลาทะเลให้ดูกัน ก็จะตกเป็นอจินะครับ แบบสายแคโรนาจิกนะครับ นะครับมาอีกแล้ว โอ้หนักๆตัวนี้ โอ้ขานกยาง เก็บก็เก็บวะคงจะมีแต่ขานกกระยางนั่นแหละ โอ้โห เรียบอุ้ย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  อะไรวะเนี่ย โอเคข้างปานครับผม ข้างปานนะครับข้างปานดูกัดปืดกัดปืดเลยงับ <laughs> โอ้โหเชี่ยฟันเอาเรื่องนี่หว่า ถ่ายรูปครับ ชะแงะชะแงบชะแงบ เห็นยังวะ เอาเก็บก่อน เก็บปลาก่อน อยู่ข้างๆหินนี่นะครับข้างฝา ตีเลาะ ใกล้เปล่า ลอกก็ไม่ดีนะหมุนคืดคืดคืดเลย เฟืองน่าจะไปหมดแล้วเอ้ยเอา จะจอดดู ลอกอ๋อข้างปลาเนี่ยครับ ต้องตีเลาะช้าๆนะข้างปลาเนี่ย นะครับ ย่างปานเบืองเนี่ยคือ เราต้องไปขอดเกล็ดนะ ข้างปานเยอะแล้วก็ตีมันอยู่แต่ใช้ๆนี่นะครับ โอ้โหเยอะจริงๆตรงนี้เป็นฝูงจริง ครับข้างปลาอีกแล้ว ข้างปลาอีกหนึ่งแต้มครับ ตีล้อชายๆสวยครับ อยู่กับหินเลยโอ้โห ปลดยากมาก เบ็ดนี้อยู่ดีจัด มีฝูงปลาเล็กมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา จะเอาข้างปลาไป ข้างกลางช้าๆนี่นะครับ นั่งไง นั่งไงนั่งไง <laughs> ถล่มฝูงข้างปานเลยครับวันนี้เรา ข้างปานมาอีกแล้วข้างปาน สวยครับ เก็บครับ เราวนอยู่ใกล้ๆหินเราก็ตีข้างๆหินนี่แหละครับ โอ้ลอกจะพังสงสัยต้องซื้อลอกใหม่อีกแล้ว ยังไงเอาแล้ว กดอีกแล้ว กดอีกแล้วกดอีกแล้ว โหสวยครับตัวนี้ สวยสวยอยู่ตัวนี้สวยสวย จับก่อน เฮ้ย ครับ กดก่อน มันจะหลุดซะ ข้างปานมันอยู่ตรงหินเนี่ยครับ ข้างปาน เนี่ยตีดึงตีดึงเลยอ่ะ ดีกว่าขานกกระยางหน่อยนะผมว่า
เจ็บไปหมดแล้วเนี่ยเลือดเต็มเลย ยังทำคลิปอยู่เปล่าอ่ะ
ก็เนี่ยครับเริ่มทำห่างหายไปนาน ไม่ทำมาตั้งหลายเดือนเพิ่งจะเริ่มกลับมาทำ เอ้า ไม่หรอกมันกัดอยู่แค่ตรงนี้จริงๆนะ โอ้โหเฮ้ย ไม่ใช่แล้วมั้ง ไอ้เล้งล่อไปแล้วล่ะผมว่า ไปทั้งชุดเลย โอ้ ทำเบ็ดกันนะครับ ยังอยู่ครับยังฝูงยังอยู่ <coughs> ตัวเล็กเกิน ปล่อยดีกว่า อยู่ตรงนี้นี่เอง อยู่ตรงนี้นี่เองข้างปาน สวย ใกล้ๆครับตีมซะไก่ ไก่หิน ตรงนี้จริงๆ อยู่เป็นฝูงอะ <laughs> อุ้ยต้องปานเหมือนกัน
ปลา
สวยสวย
เที่ยว โอ้
อยู่กับซอกหิน ตามมากัดนี่เลย <laughs> วันนี้หมานข้างปานเหลือเกิน นะครับ ใช้กำลังดี แต่เบื่อข้างปานไปมันต้องไปขวัดเกล็ดไง ปลาอื่นไปตัดหัวอย่างเดียว กลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้นี่เดอะข้างปาน กับปลาลูกขยะ สวยๆได้ทอด นะครับ เอาหลังจะมาถ่ายให้ดูกันใหม่